สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่ครับเป็นผู้บรรยายนะครับ แล้วก็มี นะครับช่างอุ๊นะครับ เป็นวิทยากรในการให้ความรู้การตัดผมวันนี้นะครับ วันนี้ช่างอุ๊กับลูกค้าตกลงจะตัดผมทรงอะไรกันครับเนี่ย
มันเป็นทรงจริงๆมันเป็นบ๊อบสไลด์นะ แต่วันนี้จะตัด square layer ก็ได้ยูนิเซ็กก็ได้ นะคะ
หมายความว่าจะเอา square layer กับยูนิเซ็กผสมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มั่วๆลงไปเลย ให้มันเป็นทรงบ๊อบสไลด์ที่ลูกค้าต้องการ
แล้วลูกค้าจะมั่นใจไหมเนี่ยมั่วๆเนี่ย
<laughs> มั่นใจสิ ไม่มั่นใจลูกค้าไม่นัดจองมาหรอกใช่ไหมคุณอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ
คุณเฟิร์นนะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณเฟิร์นนะคะ เข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ ช่องนี้มีสาระกับช่างใหญ่และก็ช่างอุ นะคะ ก็ใหญ่บรรยายเสริมนะ เจ็บคอ โอเค ความยาวนะคะ ตกลงกับลูกค้าประมาณ ก็คือให้ต่ำกว่าคางอะประมาณฝ่ามือหนึ่งนะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ นี่นะ ตัดเผื่อๆไว้หน่อย ตัดเลย ไปแล้ว หนึ่ง ที่สอง ตัดเลย ค่อยๆตัด เงียบๆๆไปเรื่อยๆ
ลูกค้านี่รู้สึกเสียดายผมไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
เอาไปเยอะมาก
เป็นยังไงครับ เสียดายไหมเสียดายผมไหม
ไม่เสียดายค่ะ
ไม่เสียดายมั่นใจมาก
โอ้ ไม่ได้ตัดผมมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีเดียวค่ะ
อ๋อปีเดียวเหรอครับ
ปีเดียว
ก็ตอนนี้รู้สึกโล่งไหม
โล่งค่ะ
<laughs> โล่ง
เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราตัดหาความยาวใช่ไหม ทีเนี้ย ความยาวนะคะ ที่ได้ก็คือจะเป็นรูปอะไร ตัว U ถูกไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้
นะครับตอนนี้นะครับช่างอูเขาก็ได้ทำการนะครับ
หาความยาวด้านหน้านะคะ
ความยาวด้านหน้านะครับ
ความยาวกำหนดไปที่อะไร ปลายจมูก ลูกค้าดึงมาเลย ปลายจมูกอยู่ไหนอยู่นี่ ตัดเลย สไลด์ลงมาเลย ปลายจมูกพอดี นะคะ มา ผมลูกค้าหนานะคะ เราก็จะยก layer ทำไมสูงหน่อย นะคะ เฉียงมือเยอะๆนะ ตัดหักมุมนะคะ ยกเยอะหน่อยนะ ยกสูงหน่อยนะคะ ผมจะได้ layer นะคะ ผมลูกค้าอะไร หนา ตัดเลย ตัดแล้วอะไร สไลด์บางหมดเลย ทีเดียว
นะครับก็เห็นจ่าๆนะว่าผมมาขาด เป็นริ้วๆเลยนะครับ ช่างอู้ก็ใช้ความคมของกรรไกรด้านในนะครับ
รูดเลย
ในการลูดผมนะครับออกไปนะ เทคนิคก็คือตัดหลังมือด้วยนะครับ ครับช่างอู้ก็ใช้วิธีการนะครับสไลด์ผม โดยการเปิดปากกรรไกรนะครับ2มิลแล้วก็ถากออกนะครับ ถ้าอยากออกเยอะก็เปิด3มิล4มิลก็ว่ากันไป นะครับ
เสร็จแล้วกับหน้า
ตอนนี้นะครับช่างอู้ก็ไปใช้ กรีดผมนะครับด้านซ้ายลูกค้านะยืนตรงบริเวณ หลังลูกค้านะดูบริเวณไหล่นะ ครับช่างอูก็วัดนะครับโดยใช้ผมที่อยู่ด้านหน้า ขวาของลูกค้านะครับ ยกขึ้นมาเลย หักข้อศอกแล้วก็ตัด นะครับ ได้กรอบหน้าแล้วนะครับ
ทีนี้ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาไกด์ไลน์ข้างหน้าเนี่ยนะคะยกตัด
แบ่งผมเป็นอะไรครับเป็นฮอตชูใช่ไหมครับ
เกือกม้าใช่ค่ะ
เปลือกม้านะครับก็ได้
อะไรก็ว่าไปอยากจะเรียกอะไรก็เรียก
โน้มผมไปข้างหน้านะครับประมาณ135องศานะ แล้วก็ตัดออกนะครับ นะครับวัดระยะนะครับช่างอูก็จะวัดระยะว่า ผมที่ซอยลงนะครับมันจะ layer ระดับไหนนะ เขาก็จะคำนวณของเขานะครับ แล้วก็ตัดออกอีกเขาบอกว่ามันยาวๆไปมัน layer
ยาวไปนะ
ต่ำไปนะครับตามที่ใจช่างอูคิดไว้นะ วัดลงมาอีกทีนะครับว่ามันพอดีไหม
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ครับช่างอูบอกว่าพอแล้วนะทีนี้ช่างอูก็จะยกผมขึ้นนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะยกกี่องศานะครับ ช่างอูก็ได้ยกผมนะครับขึ้นไป135องศานะ แล้วก็ตัด นะครับช่างอูตัดตรงๆแล้วช่างอูก็เลือกที่จะมาตัดซิกแซก ครับหรือว่า point cutting ออกไปเลยก็ได้นะ ครับ นะครับ เขาเลือกที่จะนะครับยกผมด้านหน้า ครับเป็นแนวตั้งนะ บริเวณผมที่อยู่หน้าใบหูนะครับเขาจะโน้มผมไปข้างหน้านะ บิดข้อศอกนิดนึงแล้วก็ตัด แล้วก็ตัดสไลด์สไลด์สไลด์ นะครับ แถวที่3นะครับช่างอุ๊นะครับดูด้วยว่าเขาจะ โน้มผมไปไหนนะครับเขายก90องศาแล้วก็ตัดซิกแซกนะ แล้วเขาก็อะไร ครับ สไลด์ point cutting เลย นะครับ เขาจะเอานะครับ guideline ข้างบนครับ เป็นตัวซอยนะครับเป็นตัว connect นะ ช่างอู้นี่เขาไปเรียนมาหลายสำนักนะ สำนักหนึ่งที่ช่างใหญ่จะส่งไปเรียนก็คือสำนักเซาหลินนะ จะส่งไปฝึกวิทยายุทธนะครับแล้วก็ให้ผอมลงหน่อย
จะส่งไปลบเหรอ
เพราะตอนนี้นะครับช่างอู้ก็จะ100 โลอยู่แล้ว
ยังไม่ถึง
คิดว่าปีหน้าก็น่าจะ100 โลครับตอนนี้ นะ เขาก็ตัดสไลด์
ฝนจะมาแล้วเว้ย
นะครับตอนนี้นะครับฝนก็จะมาแล้วนะมีชาวบ้านเขาบอกนะ ก็คงต้องเปียกกันนะครับตอนนี้ก็ หาเสื้อกันฝนไว้เลยนะครับร่มด้วย นะครับแล้วก็ช่างอู้ก็เก็บผมข้างบนไว้นะครับด้วยกิฟยกผมขึ้นนะครับ ตัด นะครับแล้วก็ ตัดนะครับซิกแซก แล้วก็อะไร สไลด์ผม นะครับตอนนี้นะครับช่างอูก็ยกผมขึ้น ตัด ช่างอูยก layer ขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับช่างอูเปลี่ยนท่ายืนแล้วนะครับมายืนฝั่ง ด้านซ้ายของลูกค้านะครับยกผมขึ้นนะครับ135องศานะ แล้วก็ตัดปลายๆออก นะครับ แบ่งผมไม่สะอาดนะถ้าแบ่งไม่สะอาดนะตัดไปเดี๋ยวมันแหว่งนะ ช่างอูเขารู้ว่าอนาคตมันจะแหว่งเขาก็เลยบอกว่า ขอไปแบ่งผมใหม่ดีกว่า ไม่เสี่ยงเว้ย นะครับ ตัดสไลด์ยังไม่พอนะครับตัดอะไร ซิกแซกตัด สไลด์ point cutting ลงเทคนิคไปเลย ก็เพื่อความผิวบางครับ นะครับ นี่ช่างอูก็โกยผมมาหลังบ้านนะมาดูนะว่า ซ้ายขวามัน layer เท่ากันหรือเปล่าดู มาดูลูกไล่นะเห็นไหม ลูกไล่ที่อยู่ข้างล่างครับ มันไล่กันดีหรือยังครับมันกลมกล่อมไหม ฐานทรงหายหรือเปล่า ก็ตรวจดูดีๆนะครับ เห็นไหม ได้ทั้งอะไรได้ทั้งความทุยนะครับเห็นไหม ความทุยนะครับ ช่างอูเขาจะไปหาคว้าอะไรครับคว้าไดมาเป่าผมแล้วนะ
เอานี่ ฝนก็จะตกอีกแล้วนะเพื่อนๆตกวันนึงไม่รู้กี่รอบเลยฝน ฟ้าอากาศ
คุณยอมผมมานะ ไปไหมวันนี้
เราก็มาเก็บรายละเอียดดูนะว่าผมลูกค้าเป็นขนาดไหน ฟูระดับไหน นะคือฐานทรงความยาวเนี่ยพอแล้วนะคะเราก็จะแต่ง บางพอสมควรนะคะก็พอแล้ว ตัดเสร็จแล้วก็เช็คนะคะ แบ่งแสกกลาง
ชอบตัวนู้นใช่ไหม บ้าน เป็น พอดีไหม
ก่อนใดนะว่ามันจะเท่ากันไหมสองฝั่ง หวีให้ผม เรียบ โอเคแล้วความยาวได้แล้วนะคะ หนาไปนิดหนึ่งนะอ้ว จะเอาความบางออกอีก หวีดีๆนะผมมันบิดนะบิดไปบิดมานะ เห็นไหมมันบิดเห็นไหมตอนหวีก็ดีๆพอปล่อยปุ๊บ หดคนละฝั่งเลยโอเค เดี๋ยวเรามาไดกันเลยนะคะ ไหมความทุย อันนี้ นะเราได้กันเลย หลับยาว
มันต้องฝึกวิทยายุทธกันหน่อย เอากลับบ้านได้
ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องเอาแบบเส้นไปเอามา เอาเรื่องมา
เอาไปให้แม่ดูแล้วให้แม่มาอีกคน
แม่เพิ่งไปตัดผมมาเด็
เอาเข้าข้างในเอาเข้าข้างใน
ไม่
เสียดาย
ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่าน่ะเขาชอบตัดผมแล้วเขาไม่ถูกใจทุกรอบ
ใครรู้นะ ถูกใจเขาไหม
ไม่รู้หนูยังไม่เห็นเลย
เหรอ
อยากได้ทรงอะไร
ใจ
ยอดนิยมเลย
เออแล้วแต่เขา
ม็อบ49
จริง
เพราะว่าหัวป้ามันเบี้ยวใช่ไหม เขาตัดทีไรมันก็แป้ เด่นชัดเลย ไม่คุยสักที
มาหาความรู้อยู่แล้วเหมือนกัน
มาหา
มาจากที่ไหนอ่ะ
มา สมุทรปราการ
อ๋อ วันนี้อยู่ใกล้
ดู YouTube อยู่นานมากกว่าจะตัดสินใจได้ เพราะมันไกลนะ
ครับ ถ้าช่างไปตัดที่บ้านก็ได้
ว่าต้องถอดแมสไหมเนี่ย
หัวรวย ก็ต้องถอดแล้วตัดไม่ได้
โอเค ปากแน่นมากเลย ก็ไม่ถอด
อ๋อครับ ช่างแบบชุดทอง
ไม่รู้ชื่อ
งานแก้
จำชื่อไม่ได้งานแก้ใช่ใช่งานแก้
คนดู แสนกว่า
เพราะว่าทรงเดิมเขาแป๊ะๆเหมือนที่ป้าเคยตัด
ครับ เดี๋ยววันนี้เป็นดาราให้มีตังค์ไปดูนะ ให้ความรู้ประชาชนหน่อย
เพราะหัวมันเบี้ยวไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาตัดมาทีไรมันก็จะเห็นเป็นรอยเพราะมันแปะมา
ครับ
เห็นหัวไม่เคยตรงเลยหัวเบี้ยวตลอด
ทรง
แต่ข้างไหน
แสกข้าง นั่นแหละ อ่า ได้แล้ว รอจนผมยาวเลย
ครับ
ช่างประจำก็โทรตามแล้วตามอีกโทรทุกเดือน
โทรมาทวงหนี้เหรอ
โทรมาว่าเมื่อไหร่จะมาตัดสักที คือช่างประจำเขาย้ายไปอยู่สุพรรณแล้วไงเขาจะเข้ามาสมุทรปราการกำลังมา
อ๋อครับ
สวยแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณเฟิร์นนะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ สอนตัดผมนะคะ ให้กับรุ่นน้องๆนะ ก็ สำรองคิวกันเข้ามาล่วงหน้านะคะ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นของทุกวันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอากระจกให้คุณเฟิร์นดูก่อน ว่ามันใช่ไหม อ้าวคุณเฟิร์นได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ ความยาวก็ขึ้นกับที่เราตกลงกันนะ ก็ไปปรับใช้เอานะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ก็สอบถามลูกค้า หน้าม้านะคะ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเซตนะคะ ก็ง่ายๆเลย ใส่แว็ก สักนิดนึง หาแว็กก่อน ใส่แว็กนิดนึง นะคะ จะจัดทรงเหมือนในแบบก็ได้นะคะ ขย้ำไปเลยนะคะ จะเอาเรียบๆได้หมดเลย นะคะ ทัดหู ข้างนี้เขาไม่ทัดนี่เนาะ ข้างนี้เขาปล่อย นะคะ ปล่อยให้เป็นลายๆก็ได้ นะคะ ข้างนี้ใช่ไหมคะ ข้างนี้เขาปล่อย นะคะ แล้วเขาก็อะไร ทัดหูช่วงนี้ ช่วงนี้ปล่อย นะคะ ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตกลงเอา นะคะ แค่นี้ผมก็จะเป็น2ส่วนแล้วนะคะ มีอะไรจะงอยหวาน ปล่อยหวาน ข้างหลังไปเลย ทุย มีความทุย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณเฟิร์นนะ ขอให้คุณเฟิร์นมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ ลูกชายเนาะ ตัวน้อย ตัวน้อยกำ <laughs> ลังน่ารักเลย 9 เดือน 10 เดือนนะคะ ขอให้โตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ความยาวเนี่ยพอดี นะคะ โอเค ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็ ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน 52 นะ เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 062-548-3999 นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ คุณเฟิร์นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ